สวัสดีจ้าทุกคน มากินข้าวด้วยกันจ้า อาหารวัน อาหารวันฝนตกเนาะจ้าเนาะเพื่อนๆมาจ้า พอดีไปส่งของให้คุณลุงนะจ้าเนาะส่งของ ของคุณลุงจ้ะ ไปไปรษณีย์มา โอ้เจอฝนจ้ะพี่น้อง กลับมาหิวข้าวก็เลยกินตามมีตามเกิดเนาะจ้า ของที่มีในตู้เย็นจ้ะพี่น้อง มีแหนมจ้ะก็มา ขั่วใส่ไข่นิดนึง มีน้ำพริกปลาทูนะจ้า มีหน่อไม้ต้มแล้วก็มีนี่จ้ะ มีกากไก่นิดนึง โอ้ยฟ้าแดงจ้ะพี่น้อง มากินด้วยกันจ้า ส่งของของคุณลุง ของที่จำเป็นจ้ะ เอาเฉพาะของที่จำเป็นจ้ะเพื่อนๆ สามลัง สามลัง อืม ราคา ราคาแปดพัน แปดพันบาทจ้ะสามลัง ลังหนึ่งประมาณสิบกว่าโลจ้ะ ลังหนึ่งเราจะจุได้ประมาณสามสิบโล แต่ว่าของคุณลุงคือของมันก็เต็มเร็วนะจ๊ะเนาะ ก็ได้ลังนิดเดียวจ้ะ สิบกว่าโล สิบห้าโลไม่เกินนี่จ้ะ ส่งไปของที่จำเป็นต้องใช้จริงๆนะจ๊ะ ของอย่างอื่นก็เอาไว้นี่นะจ๊ะทุกคน เอาไปแต่ของของที่ว่าจำเป็นที่แกต้องมีอะไรเงี้ยนะจ๊ะเพื่อนๆ อย่างอื่นก็ไปซื้อเอาที่เยอรมันจ้ะ ของอย่างอื่นก็เอาไว้นี่ก่อนเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าตัวนี้ยังอยู่บ้านเนาะจ้ะเนาะ ยังไม่ได้ไปไหนจ้า คุณลุงก็ไปคนเดียวนะจ๊ะเนาะเพื่อนๆ มากินด้วยกันได้จ้ะเด้อ หวัดดีทุกคนทักทายเพื่อนฝูงทุกคนจ้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านจ้ะ มากินข้าวด้วยกันจ้ะ อืม อืม น้ำพริกปลาทู พี่น้องเอ้ยหิวจนตาลายจ้ะ บ่ายสองพี่น้อง บ่ายสองแล้ว อืม หน่อไม้ต้มจ้ะ อืม อืม หิวข้าวจนตาลายเนี่ยพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะ แหนม คั่วแหนมใส่ไข่จ้ะ ทำง่ายๆ ใส่น้ำมันลงไปแล้วก็เอาไข่ลงไปก็แหนมแค่นั้นเองจ้ะ อืม เนี่ยพี่น้องเอ้ยกินง่ายอยู่ง่ายจ้ะ ถ้าคุณลุงไม่อยู่ก็ไม่ต้องถามหาเลยจ้ะอาหารฝรั่งนี่ อาหารฝรั่งแทบไม่กินนะจ๊ะพี่น้องกินอาหารบ้านเราจะอร่อย อืม พี่น้องลิ้นฟ้า อืม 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 อาหารไทยมีประโยชน์สมุนไพรเยอะ ผักเยอะจะดีต่อสุขภาพอืม พี่น้องเอ้ยนะ อืม อร่อยมาก อาหารไทยกินแล้วอยู่ท้องพี่น้องกับข้าวน้ำพริกผักบ้านเราเนี่ย อะไรมาแลกก็ไม่ยอมนะจ๊ะเนาะ อาหารฝรั่งกินแล้ว กินได้เป็นบางทีได้จ้ะพี่น้องแต่ว่ามันเลี่ยนจ้ะมันเลี่ยน อืม อืมน้ำพริกปลาทูยั่วๆแม่เอ๋ย พริกก็ซื้อมาจ้าคุณยายเขาขายอยู่ที่ จ้ะซื้อมาแช่ตู้เย็นไว้พี่น้อง กินคนเดียว ทำเยอะไม่ได้ อืมอร่อยจริงๆ พี่น้องเอ๋ยแซ่บจ้ะ แซ่บอีหลีจ้ามาเด้อ อืม อืม เอาพี่น้องเอ้ย จ้าน้ำพริกเลยพัก แซ่บหลายแซ่บหลาย ทำอะไรพี่น้องเอ้ย ทำอะไรก็ไม่สุขใจเท่ากับได้กินของแซ่บของถูกใจเราโดยจ้ะพี่น้องอันนี้เรื่องจริงจ้ะ เนาะพี่น้องเนาะว่าไหม อืม อืม นะ ขั้วไข่ใส่แหนมมีลูกโดด ของอร่อยพี่น้องเอ้ย บ่ายสอง เดี๋ยวหกโมงมีนัดจ้ะ พาลุงไปกินอาหารเพื่อนเขาเลี้ยงส่งคุณลุงนิดนึงจ้ะเพื่อนๆไปกินอาหารฝรั่งเหมือนเดิมจ้ะพี่น้อง ร้านประจำคุณลุง อืม หน่อไม้หวานอร่อย อืมแซ่บทางเพชรพี่น้องเอ้ย อืม อืม หวานอร่อย พี่น้องหิวมา เที่ยวไม่ทัน คนจะอ้วนเนี่ยพี่น้องกินอะไรก็แซ่บแซ่บจริงๆจ้ะแซ่บไปทุกอย่าง เงือดตัวของ ถ้าไม่ออกกำลังกายปะนี่ร้อยโลแล้วพี่น้องเอ้ย อืม อืม เปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยนได้เนาะพี่น้อง มันเปลี่ยนตัวตนของเรา มันเปลี่ยนไม่ได้หรอกจ้ะคนเราน่ะ เนาะเคยกินเคยชอบอะไรก็กินนั่นแหละจ้ะ อาหารฝรั่งก็กินไปยังไงเนี่ยพี่น้องเออมันไม่ได้ชอบกินหรอกจ้ะ ชอบกินน้ำพริกผักนี่แหละของชอบ กินมันจะใหญ่เท่าน้อย กินมันจะน้อยเท่าใหญ่เออพี่น้องพูดติด นะ อืมนั่นจ้ะ พี่น้องเออจะคำละ กินไปโม่ไปเขาหมดจานพี่น้องเอ้ย อืม อืม เกลี้ยงจานเลยจ้ะพี่น้อง อืม แคบไก่ของอ้วน อืม อืมพี่น้องอิ่มอิ่มอิ่ม ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมจ้า ขอบคุณที่มาส่งกำลังใจนะจ๊ะเนาะแล้วก็ยินดี ต้อนรับเพื่อนใหม่ทุกคนจ้ะเข้ามาเป็นเพื่อนกันนะจ๊ะเนาะ โอเคจ้าวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย